พลอยแกล้งสามีดันประตูจนสามีหน้าเสียร้องอั๊ยย่ะ นักแสดงลูกสี่ที่มาพร้อมกับความน่ารักความอบอุ่นของครอบครัวสำหรับพลอยชิดจันทร์ฮงกับสามีเคนฮงกับทายาททั้ง4คนชิโน่ชิลลี่ชิต้าและชิลินใครที่ติดตามช่องทางโซเชียลของคุณแม่จะเห็นกิจกรรมของครอบครัวคลิปน่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆชื่นใจบ่อยครั้งล่าสุดแม่ขอเปลี่ยนจากคลิปน่ารักน่ารักของลูกๆมาเป็นคลิปแกล้งคุณสามีบ้างโดยระบุแคปชั่นว่าเล่นกันขำๆไม่ได้เอาคืนถือโอกาสแก้แค้นอะไรเลยฮ่าฮ่าฮ่าโดนซะบ้างชอบแกล้งเราตลอด #แม่เอาคืนโดยในคลิปสาวพลอยเปิดประตูมาเรียกสามี สามีก็แกล้งโดยการหลบหลังประตูแต่สาวพลอยรู้ทันเห็นนิ้วเท้าโผล่เลยแกล้งดันประตูซะเต็มแรงเลยทีเดียวน่ารักจริงๆเลยนะคะครอบครัวนี้